สวัสดีนะคะทุกๆคน วันนี้เราจะมาหุ้นไทย ไทยเย็นนะคะ ไทยเย็นต่อนะคะ หุ้นไทยเย็นนี้นะคะ 10 บนค่ะ ตามสูตรนะคะ ผิดถูกขออภัยนะคะ นะ ถ้า 10 บนเย็นนี้ไม่มานะคะ เดี๋ยวจะจัดสูตรใหม่ให้นะคะ 1 4 8 1 4 8 0 2ค่ะ ไทยเย็นนะคะ เด่นมากมาย 1 4 1 8 4 1 2 2 8 4 2 8ค่ะ เด่นนะคะ เด่นจับไปที่4กับ8ค่ะ 4กับ8นะคะ ฟัน8ค่ะ ก็8 1 8 4 8 0 8 2ค่ะ แล้วก็ 4 1 4 2นะคะ 4 0ค่ะ แล้วก็ 0 2นะคะ เด่นๆของเขานะคะ ตามนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะจัด สูตรใหม่ให้ ถ้าเย็นนี้ไม่มานะคะ เดี๋ยวเราจะ ถ้าใครไม่อยากตามนะ เราจะทำสูตรทั้งวันให้นะคะ สูตรเล่นได้ทั้งวัน มันมี15ชุดนะคะ มันมาไทยเที่ยง ไทยเช้า ไทยเที่ยง ไทยบ่าย ไทยเย็นเลย 15 ชุดนะคะ เล่นได้ทั้งวันนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตาม วันนี้วันที่ 9 ค่ะ 9 มีนาคม 64 นะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะ ขอให้ได้ ขอให้โดน ขอให้บุญมาวาสนาเกิดนะคะ บ๊ายบาย